พาลำไยกับลีซอมาหากินเด้อจ้านี่ ซอยประหยัดอาหารเฮาแหน่ อาหารก็บ่มี ก็เลยพามาให้ยามเว็น ก็พาน้องมาเลาะกินนำหญ้านำท่งนี่ล่ะจ้า สวัสดีเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งใหม่ทั้งเก่า พาน้องมานำเสนอมาให้เบิ่ง ช่วงกลางเว็นนี่ก็พาน้องออกย่างกินค่ะ เพราะเฮาบ่มีอาหารตุนไว้คือเขาเจ้าเนาะ
ยกอีก เป่าเลย ยกเป่าเลย ยกมือ ยก เออ ยก ยก เออ เดี๋ยวกล่าวว่าคือทำไมนะ เข้ามาเข่งเลย หมูนั่นไม่มันให้หรือว่าอะไรนะ
เอ้ย ว่ากันงานได้จ้ายัง
จ้าด้วย จ้าว่าด้วย ปลอจากละนอกพวกให้มันใส่ได้หน่อยก่อน มัน
จ้าเลยเศร้าว่านะ เศร้าจ้าด้วย ตาตรงกันเลย
ซอยเจ้าของ กลัวสิมีพี่น้องสนับสนุนเขามาก็พามากินหญ้ากินนี่นำท่งนำท่า
นาตีต่องานเดียวที่ลงไปลงสุบะ
บางดุน
นอนป่าเตียนมาวันบะเอาตัวใดไปว่าอาหารโวกเลย
อาหารโวนะมันน่ะติดต่อเนาะ
ไปให้วันบะเอาตัวใดไป
นี่ก็ซาเล้งไว้ตัดหญ้าไปให้น้องยามแลงๆ ให้ได้กิน เบิ่งลีซอกินอาหารเด้อจ้า ซอยโตไปแล้ว ซ่อมพี่น้องสิ มีต่างคนต่างมีภาระเนาะ เฮ็ดจั่งใดเข้าใจอยู่จ้า แล้วก็ตัดไปให้น้องกินยามแลงยามคืน
มาสู่หันปล่อย อยากว่าสู้ไว้ ซื้อเชือกง้อไป แล้วก็เว้นนักแล้วนี่ ไปหาเชือกง้อไปพุ่นนี่ มาตู้จักลองให้ ขนาดกัดปีกูตุ้งคุยล้อ เสื้อปีเสื้อหมอนะ แต่เกลือกูล้อเลย แล้วก็มอเสื้อดงกูล้อ เดี๋ยวกูนี่ให้มองสู้เจือเลย ที่ก้อน กูพยายามไหว้ก็ พยายามไหว้สู้สู้มา ก็สู้ ก็เต้นทำไมไปเฮ็ดได้หรอ งานอะไรไปเฮ็ด เนี่ย ต้องการเวลาแล้วเนี่ย สู้เจือมันน่ะ ปีหน้าตีเท่าใหม่
ลกกิน ลกกินหญ้าเด้อ ลีซอ
คือเตียตัดนี่ให้เขา เขาปูมันนะ
ตำเนี่ย จัดเนี่ย พอน้องจัดตะปูเนี่ย ก็ตักเนี่ย พูดเนี่ย ตำหนึ่งเนี่ย เชื่อก็ตรงนี้ ไปเคยตำใจจริง ว่าจะตำมาเท่าให้บ่หนูอี ล้อจะขุดเฮ้ย เลือจะก่อนเจียงเลยฮะ ขุดเจียง บิดขุดไอ้บ่เนี่ย
เอ๊ะ ต่อเจ้าเลย
ได้คือขุดใจเจียง
พาไปเบิ่งลำไยอีก กินอยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละจ้า พามาเลี้ยงนำท่ง ยามแลงก็ตัดไปไว้ให้เพิ่นกิน ยามค่ำยามคืน น้องลำไยกินหญ้าจ้า กินไปจักหน่อยก็เข้าบ้าน หญ้าที่น้องลำไยกินจ้ะ เล็มกินเทื่อละต้น เทื่อละกอ เพราะมันมีต้นที่กินบ่ได้นำ สิซ่วยเอาแต่หญ้า ถอนออกมาก็สะบัดดินออก แล้วก็จั่งเอาเข้าปากเนาะ แม่ลำไยเฮา เพิ่นเป็นคนสะอาด คือว่าล่ะ เพิ่นเป็นช้างที่สะอาด กินสะอาดเด้อจ้า มีขี้ดินก็สิสะบัดออกจนหมด จั่งเอาเข้าปาก ได้กินอ้อยหว่างหนึ่งนั่นก็บึกเลย <laughs> มีอาหารบำรุงให้เพิ่น ช่วงนี้มันก็หมดคือว่าแหละ มันดนมื้อแล้วเนาะ พาน้องมากินหญ้า สะบัดออก แดดฮ้อนมื้อนี้ฮ้อนแฮงแต่ก็ พาน้องอาบน้ำแล้วก็ขึ้นมากิน ย่างมาใกล้ๆกันแล้ว มากินนำกัน แป้งบืนเจิงเลยเนาะยี่เป่า ไปเลยบ่แอเจียงหน้าเจิง เตบ่แอเจียงหน้าเจิงไป อ่ะ บืนซอกมือดงก็ไอเลย ย่างได้เพิ่นนี่ เพิ่นนี่อยากติหญ้าแหน่จักหน่อย บ่คือลำไย
โอ้โห มันไว้
ลำไยสิบ่ค่อยติหญ้าเพิ่นนี่อยากติแหน่จักหน่อย เห็นบ่ซ้ำหนึ่งก็บ่กินเด้ ลำไยบ่ฮู้จักติดอกกินเบิด ลิมกี่บ่วะ
อ๋อ คือเจ้านะ เจ้านี่เจ้ามึงกินดอกโอ้ย
โหดนานาไว้ละไว้เนาะ
บ่อีตู้เนาะ อ๋อ นี่นะ
เบิ่งน้องลำไยย่างสวยรวยสวยรวยมา เพิ่นนี่ย่างไว ลำไยหมอกินหยังบ่ติดอกจ้าเบิ่งแหน่ ลีซอบ่กินลำไยกินหมด เบิ่งเพิ่นกินย่างมานำทาง ลีซอย่างก่อน
ขาด้วย โอเค บัวสวยเลย สวยเลย สวย ขาด้วย เพื่อนตัวเด้ เพื่อนดีว่าเนาะ เพื่อนตัวมันหน่อยเพื่อนเปียงหน้าติ
สู่เบิ่งวิดีโอสั้นๆ เด้อจ้า คนย่างถ่ายก็บ่ถนัดปานใดเนาะ จั่งใดก็รบกวนสู้ๆ เบิ่งเด้อ สู้ๆ คน ช้างตกงาน กินจั่งซี้ละ ความลำบาก ฮ้อนก็ลงอาบน้ำ อาบน้ำเย็นก็ขึ้นมากินใหม่
ตัวผู้นักแตะไก่ แตะไก่ดิ โอ้ฮะ แตะนักกำลัง
เบิ่งเด้อจ้า มื้อนี้ก็นำเสนอเพียงแค่นี้กันเด้อจ้า มื้อหน้าจั่งเบิ่งใหม่เนาะ ให้มาเบิ่งว่า เฮาก็บ่ได้ให้อดดอกจ้า ยามเว็นก็พามากินหญ้ากินนี่นำท่งนำท่า แล้วก็เกี่ยวเอาไปให้เพิ่นกิน ยามค่ำ มื้อนี้ก็นำเสนอแค่นี้เด้อจ้า หวัดดีจ้า